ปีใหม่ของอาข่ามีตั้งแต่เดือนไหน
เดือน อันเนี้ย มาเดือนนี้แหละ
เดือนกันยานี่เนาะ
เดือนกันยา อันเนี้ยเขามาแต่ละหมู่บ้านเนี่ย สิงหาวันที่ 20 25 ขึ้นไปเนี่ย มันได้ ต่อไม่มีเวลาของมันเดือนกันยาเนี่ย อันเนี้ยบ้านเราเนี่ย เผ่าเราเนี่ยไม่มีประเทศเนาะ
ใช่ ใช่
ก็บ้านผ่าบ้านมาอย่างเงี้ย
ในการต้อนรับแล้วก็ทุบกระบองเนี่ยหมายความว่ายังไง
เนี่ย อันเนี้ยต้องสนุกสนานไง สนุกสนานต้องปีใหม่ ปีใหม่ไม่ใช่เนี่ย ไม่ทำ
มันคล้ายๆกับเอามาเป็นดนตรีใช่ไหม
เออ ดนตรีนะ
ดนตรีเฉพาะคนชาวอาข่าเนาะ
ใช่
แล้วก็ตัวชิงช้าสวรรค์เนี่ยหมายความว่าไง
อันเนี้ย ชิงช้าสวรรค์เนี่ย วันเนี่ยเผ่าพื้นเมืองเนี่ยอะไรไม่รู้อะ อันเนี้ยเผ่าเราเนี่ย ละเชิญ ละเชิญเนี่ยความหมายว่า อันนี้ต้องมาปีหลัง ปีหลังข้างๆ น่ะ ก็อันนี้งานชิงช้านี่นะ จริงๆ เนี่ยงานเนี่ย งานผู้หญิง อ๋อ ความหมายเนี่ยมาผู้หญิง
อ๋อ
อันเนี้ยงานเนี่ย ปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่ชิงช้าเนี่ย มันของผู้หญิง
อ๋อ เป็น
อันเนี้ยต้องสนุกสนาน
อ๋อ ชิงช้านี่เป็นงานศิลปะของผู้หญิงเนาะ
ใช่ ใช่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อันเนี้ยต่อแต่ละบ้าน แต่ละบ้านเนี่ย มากินข้าวเสร็จแล้วก็มันมากระตุ้นอ่ะ
อ๋อ
แต่ละบ้าน แต่ละบ้านมีกี่หลังคาเรือนก็ไปหมดแล้ว
แบ่งกันกิน กินทั่ว
อีกก็ต้องสนุกสนานเต้นรำวงไง
อ๋อ
อีกก็มันมากินเหล้า
อ๋อ
กินเหล้าต้องเมาเลย
ครับ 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 ครับ